อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามของนักศึกษานะครับที่กำลังเรียนอยู่ในวิชา Cost Management นะครับ เข้ามาถามว่า OH ทางอ้อมนั้นเท่ากับเท่าไหร่คำว่า OH ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเองนะครับแต่ถามว่าค่าใช้จ่ายการผลิตทางอ้อมเท่ากับเท่าไหร่ ผมเข้าใจว่าน่าจะถามคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นเองนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายการผลิตมันก็คือทางอ้อมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นสรุปนะครับคำถามถามว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับโดยให้ข้อมูลผมมาว่ามีลูกหนี้ปลายงวดมีต้นทุนขายมีเจ้าหนี้ต้นงวดเจ้าหนี้ปลายงวด สินค้าคงเหลือปลายงวด กำไรขั้นต้นงานระหว่างผลิตต้นงวดงานระหว่างผลิตปลายงวด สินค้าคงเหลือต้นงวด วัตถุดิบทางตรงใช้ไปค่าแรงทางตรงค่าใช้จ่ายการผลิตทางอ้อมเนี่ยเขากำลังถาม ซื้อวัตถุดิบทางตรงรายได้และลูกหนี้ต้นงวดนะครับข้อมูลที่ให้มานั้นให้มาเยอะนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราควรจะต้องใช้แค่เพียงบางอย่างที่มีความจำเป็นกับคำตอบที่เราจะหาเท่านั้นนะครับสรุปก็คือว่ามันมีโจทย์รวมมาหลายข้อเลยนะครับซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องใช้มันเราใช้เฉพาะ ที่เป็นประโยชน์กับเราเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการหาเป็นอย่างไร วิธีการหานะครับเมื่อเขาถามตัวใดเนี่ยให้เรานึกเลยว่าไอ้ตัวนั้นเนี่ยมันอยู่ในงบอะไรนะครับมันจะต้องอยู่สักงบหนึ่งอาจจะเป็นงบกำไรขาดทุนหรืองบต้นทุนการผลิตก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราก็จะทราบว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นจะต้องอยู่ใน งบต้นทุนการผลิตดังนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่ามันอยู่ในงบต้นทุนการผลิตนะครับเราก็เขียนงบต้นทุนการผลิตมานะครับว่างบต้นทุนการผลิตนั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยแทนค่าเพื่อหาค่าใช้จ่ายการผลิตที่มันอยู่ในงบต้นทุนการผลิตกันนะครับ ผมก็จะเขียนงบ ต้นทุน การผลิต งบต้นทุนการผลิตนั้นประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรง ที่ใช้ไป ประกอบด้วยค่าแรงทางตรงที่เกิดขึ้น ประกอบด้วย ค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ ที่นักศึกษาถามเนี่ยค่าใช้จ่ายการผลิตแทนค่าด้วย OH นะครับ แต่ถ้าเกิด ผมสอนมหาลัยของผมเองเนี่ยผมจะสอนโดยใช้ MO นะครับซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันนะครับก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับ เอามาบวกกันนะครับ ก็จะกลายเป็น ต้นทุน ผลิต ในระหว่างงวดนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือในงวดนี้ที่เกิดขึ้นนะครับใช้ DM DL MO เท่ากับเท่าไหร่ และก็จะต้องบวกกับ งานระหว่างผลิตต้นงวดก็คือ WIP ต้นงวด งานระหว่างผลิตตัวนี้ก็คือเป็นต้นทุนที่ค้างมาจากงวดก่อนนะครับเอามาบวกกัน กับต้นทุนงวดนี้นะครับ บวกกันแล้วก็คือ งานระหว่างผลิต ทั้งหมดเนี่ยนะครับ และก็ต้อง หักกับ WIP ก็คืองานระหว่างผลิตปลายงวด หักนะครับผมใส่วงเล็บสุดท้ายก็จะได้คำตอบมาว่า ต้นทุน สินค้าที่ผลิตเสร็จ เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือหน้าตาของงบต้นทุนการผลิตนะครับคราวนี้เราแทนค่าไปในที่โจทย์เขาให้ข้อมูลมาครับ แทนค่าเลยนะครับ วัตถุดิบทางตรงใช้ไป โจทย์ให้มาแล้วนะครับว่า วัตถุดิบทางตรงใช้ไปเท่ากับ 12,000 แทนค่าเลยนะครับ 12,000 ผมจะไม่สนใจซื้อวัตถุดิบทางตรง 7,000 นะครับเพราะว่าซื้อวัตถุดิบทางตรง 7,000 นั้นอยู่ในกระบวนการที่ได้วัตถุดิบใช้ไปมานะครับคือไอ้ 7,000 เนี่ย มันอยู่ในกระบวนการของ 12,000 ซึ่งเราต้องการทราบยอดของวัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไป 12,000 นะครับเมื่อโจทย์ให้มาแล้วว่ามันคือเท่ากับ 12,000 เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจ การซื้อวัตถุดิบด้วยยอด 7,000 เพราะว่าการซื้อวัตถุดิบด้วยยอด 7,000 นั้นเป็นกระบวนการหนึ่งเพื่อให้ได้วัตถุดิบทางตรงใช้ไปมาซึ่งโจทย์เขาให้มาแล้วเราก็ใส่ได้เลยนะครับดังนั้นซื้อวัตถุดิบทางตรง 7,000 นั้นเป็นโจทย์หลอกนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้มัน ต่อไปค่าแรงทางตรงนะฮะมี 5,000 ใส่ 5,000 ค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยโจทย์เขาถามนะฮะดังนั้นเขาไม่บอกมาแน่นะครับเราตั้งคำถามเอาไว้นะครับ ว่าเราต้องการหาคำตอบ ต่อไปนะครับเมื่อเราไม่ทราบค่าใช้จ่ายการผลิตเราก็จะไม่ทราบต้นทุนที่ผลิตในระหว่างงวด ต่อไปบวก WIP ต้นงวดนะครับโจทย์ให้มาแล้วนะครับ ก็คือ800ตัวนี้คือ800เมื่อไม่ทราบตัวนี้ก็จะไม่ทราบตัวนี้แต่โจทย์ให้มาว่า WIP ปลายงวดเท่ากับ 3,000 อันนี้โจทย์ให้มานะครับ ตัวนี้เท่ากับ 3,000 สุดท้ายเมื่อเราไม่ทราบตัวนี้ไอตัวผลลัพธ์นี่ก็ไม่ทราบ ถ้าเราทราบตัวนี้เนี่ยเราจะดันตัวเลขขึ้นไป ทำให้เราได้คำตอบเลยแต่เนื่องจากว่าเราไม่ทราบตัวเลขตัวนี้ ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีเพื่อให้ได้ตัวเลขตัวนี้นะครับ เราทราบว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยนะครับ ชื่อนี้นะครับมันไปสัมพันธ์กับงบกำไรขาดทุนครับ มันไปสัมพันธ์กับงบกำไรขาดทุนสัมพันธ์ยังไงครับ ในงบกำไรขาดทุนหน้าตาเป็นอย่างไร งบกำไรขาดทุนนั้นหน้าตาก็คือการนำขาย ตั้งไว้นะครับ เราคงทราบกันนะครับว่าเหตุผลที่เราทำงบต้นทุนการผลิตก็เพราะว่ามันเป็นธุรกิจผลิตสินค้านะครับ ดังนั้น เมื่อเราได้ขายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะต้องหักด้วย ต้นทุนขาย ซึ่งต้นทุนขายสำหรับธุรกิจผลิตสินค้านั้นประกอบด้วย สินค้าสำเร็จรูป ต้นงวด และก็บวก ต้นทุน สินค้าที่ผลิต เสร็จ ต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จก็คือตัวนี้แหละครับที่มันจะต้องสัมพันธ์กัน มันคือรายการเดียวกันนะครับ เอามาบวก กันแล้วก็คือ สินค้าที่มีทั้งสิ้น ต่อไปก็เอามาหักกับ สินค้าคงเหลือปลายงวดนะครับ สินค้าสำเร็จรูป ปลายงวด หักกันนะครับ ก็จะออกมากลายเป็นตัวต้นทุนขายนะครับเนี่ยนะครับ ต้นขายนั้นก็ต้องเอาขายหักต้นทุนขาย ก็จะออกมากลายเป็น กำไรขั้นต้น เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาแทนค่ากันนะครับ ตามที่โจทย์ให้มาตัวแรกเลยนะครับสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดนั้นโจทย์ให้มานะครับว่ามีเท่ากับ 4,000 นะครับ ต้นงวดมีเท่ากับ 4,000 บวกต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนั้นไม่ทราบนะฮะก็ผ่านไป ก็จะไม่ได้สินค้าที่มีทั้งสิ้น หากสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดในโจทย์ให้มานะครับว่าสินค้าคงเหลือเนี่ยมันก็คือสินค้าสำเร็จรูปปลายงวดนั่นเองนะครับเท่ากับ 5,300 สุดท้ายก็จะออกมากลายเป็นต้นทุนขายครับ ซึ่งต้นทุนขายเนี่ยโจทย์ก็ให้มาแล้วนะครับก็คือ 20,000 แทนค่าไปเลยนะครับ 20,000 และ สุดท้ายเราก็จะต้องนำขาย หักกับต้นทุนขายเป็นกำไรขั้นต้นนะครับซึ่งกำไรขั้นต้นโจทย์ให้มาแล้วนะครับก็คือ 11,800 เนี่ยนะครับ คราวนี้เรา จะต้องมาทำการดันตัวเลขจากตัวเลขด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยดันตัวเลขเพื่อไปหาตัวเลขที่เราไม่ทราบนะครับตัวเลขแรกเลยนะครับที่เราไม่ทราบก็คือตัวเลขนี้ครับสินค้าที่มีทั้งสิ้นนะครับ วิธีการคืออะไรครับเรารู้ว่าตัวเลขตัวนี้จะต้องหักกับ 5,300 ได้เท่ากับ 20,000 แล้วตัวเลขนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ วิธีการก็คือเรานำ 20,000 ไปบวกกับ 5,300 นั่นเอง สรุปมันก็ได้เท่ากับ 25,300 ครับ ต่อไปนะครับ หาตัวเลขตัวนี้บ้าง 4,000 จะต้องบวกตัวนี้ได้เท่ากับ 25,000 แล้ว 4,000 บวกอะไรครับได้เท่ากับ 25,000 วิธีการก็คือนำ 4,000 ไปลบกับ 25,300 ก็ได้เท่ากับ 21,300 นะครับ ตัวเลขนี้ก็คือ 21,300 เราทราบแล้วนะครับว่า 21,300 คือต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จนะครับ เราก็แทนค่าไปเลยครับ แทนค่าเพื่อหาคำตอบนะครับ 21,300 เมื่อเราได้ประโยชน์จากงบกำไรขาดทุนแล้วนะครับ เราก็ลบมันออกไปได้แล้วครับ ต่อไปเรามาหาคำตอบของคำถามกันนะครับ ดันตัวเลขต่อไปนะครับ ตัวนี้ลบ 3,000 ได้เท่ากับ 21,300 ตัวนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็เอา 21,300 นะครับ ไปบวกกับ 3,000 ก็ได้กับ 24,300 ครับ 24,300 ต่อไปเราก็มาหาตัวนี้กันนะครับ ต้นทุนที่ผลิตในระหว่างงวดนะครับ วิธีการก็คือตัวนี้บวก 800 ได้กับ 24,300 ดังนั้นหายังไงครับ ก็เอา 24,300 ลบ 800 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 23,500 ครับ แล้วเราก็ทราบว่า DM DL MO รวมกันจะต้องได้เท่ากับ 23,500 ทำยังไงครับ วิธีการก็คือเอา 23,500 ลบ 12,000 ลบ 5,000 จะได้เท่ากับคำตอบที่เราต้องการครับว่า MO เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะผลลัพธ์มันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ สรุปก็คือเอา 23,500 ลบ 12,000 ลบ 5,000 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6,500 ครับ ตัวนี้นะครับคือ 6,500 สรุปแล้วคำตอบนะครับ ก็คือ 6,500 นั่นเองนะครับ โจทย์ถามว่า OH นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ OH หรือ MO นะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับคำตอบก็คือ 6,500 ครับ ซึ่ง 6,500 นี้เราได้จากการเขียนงบขึ้นมา 2 งบ ก็คืองบกำไรขาดทุนและงบต้นทุนการผลิตนะครับ และทำการดันตัวเลขไปหาตัวเลขที่เราต้องการทราบนะครับ โดยเราคงจะทราบกันว่าในโจทย์ที่ให้มาหลายรายการเลยไม่ได้มีผลต่อการหาตัวเลขของ OH เลยนะครับ เช่น ลูกหนี้ปลายงวดนะครับ เจ้าหนี้ต้นงวด เจ้าหนี้ปลายงวด ซื้อวัตถุดิบ รายได้ และลูกหนี้ต้นงวดนะครับ ไม่ได้มีผลต่อการคำนวณหา OH เลยนะครับ ข้อมูลพวกนี้โจทย์เขาหลอกมานะครับ